สบายดีล่ะไปใช่นีหน่าตักน้ำตักน้ำว่ะโอ้ตักน้ำโอ้ตักน้ำอยู่ใช่นิหน่าโอ้ไปไปพาไปตักอันนั้นเบิ่งดูเป็นอะไรเบิ่งพี่น้องน้องสาวน้อยเนาะพาเาไปอันน่ะตักน้ำเนาะไปเบิ่งเขาเจ้าตักน้ำเป็นอะไร ตักทุกมือเลยว่านางไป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 เบิ่งเขาตักหนามเนาะเด็กหน่อยในเขตชนบทเขาลงไปตักหนามเนาะบ่ได้ปลูกพักปลูกหญ้าบ่าโอ,บบนะอ,อ้เดียเด๋ยวหมปลูกบ่ได้ปลูกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งแน่พาไปเบิงนะบ่งแนะ่โอ้พี่น้องเด็กหน่อยอยู่ชนบทเนาะ อาบน้ําตักน้ําตักตักทุกมือบ่น่ะทุกเช้าทุกแรงบ่โอ้เนี่แม่นเต่าเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเต่าเต่าทานอันนี้แม่น,นําเซเนาะโดย,โดย,โดย,โดย โอ้หนามเซวิวงามพี่น้องข้าเจ้ามาตักทุกมือเลยอยู่นี่นะมีส่วนพักส่วนหญ้าโอ้งามหลายธรรมศาสตร์พี่น้องเขาไปตักอยู่ในบ่หรือว่าไปฮดเขาไปฮดพักหน่าฮดพักบ่โอ้ฮดฮดฮดให้อายเบิ่งนี้ฮดได้ไดนี่ โอ้พี่น้องวิธีชีวิตในโซนบุเนาะมีส่วนผักส่วนหญ้ากาับอุดมสมบูรณ์โอ้ปลูกผักปลูกหญา้าต้องได้ฮดทุกมือว่าผักหรือว่าตอนตอนมือนึงหดเธอหนึ่งบะมือนึงเธอหนึ่งหดในตอนเช้าเนาะตอนแรงไว้หดเนาะอโอ้พี่น้อง วิถีในสวนบทเฮามันจะเรียบๆง่ายๆเนาะพี่นอนะ้องเนาะบรรยากาศกับตอนเช้ากับเย็นดีเนาะทองฟ้ากำลังทองฟ้าแจ่มใสดีพี่นอ้องโอ้หดพักโอ้หอมบวัวหอมป้อมเนาะโอ้ขยันเนยพี่นอ้อง เกหน่อยในเขตชนบทเฮาหูหูเห็ดหูห,หพาพี่น้องน้องจักปีหลือยุจักปีหลือน้องประมาณประมาณเท่าเดียประมาณได้บ่อสิบสี่สิบห้าประมาณสิบสามเนาะโดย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 คือหวัดสุดยอดพี่น้องเด็กหน่อยอยู่ส่วนบท แบบนี้แหละถ้าว่าอยู่ในเมืองอาจจะบูฮู้ว,ว่าขดผักขดหญ้าในไดนเนาะเด็กน้อยชำนี้เก่งหลายเก่งหลายโดยโดยโดยโอ้ผักงาม<ด>พี่เนาะหอมบัวหอมปอมโดยโดยโน่โนย น้ำเส่ของขันจะใหญ่เนาะอันนี้เป็นเส่ยังเส่กงกามบ่หรือเส่ยังโอ้เส่กงกามเนาะดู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 ถือว่าพักใหญ่ยังกับบริสุทธิแล้วน้องเนาะแม่นบ่บริสุทธิ์เนี่ยพักกะไม่ได้ปลูกเอาละกะมีอาหารการกินละกะลงไปเด็ดเอาเนาะ โดยโดยถือว่าโอ้สะดวกสบายพี่น้องก็เป็นวิธีหนึ่งของสาวเข็ดนอกเข็ดหน้าเนาะปลูกเองโคดเองหลังกินเองเนาะโดยโดยโอ้ผักงามพี่น้องเคี้ยวงามบริไัปุยบอกรือว่าใส่ฟุ่นธรรมศาสตร์วันนี้ใส่สฟุ่นธรรมศาสตร์เนาะโอ้ถือว่าปลอดสารพิษนด้หน บริไซปุยพี่น้องใช่แต่ฟุ้นธรรมศาสตร์ใช่ขี้ขี้งัวขี้ควายบ่หรือว่าไงไรโอขี้งัวขี้ควายเนาะถือว่าปลอดสานพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ผักอุดมสมบูรณ์เนาะสมกับธรรมศาสตร์เลยพี่น้อง,น,องน้องพิ่นขี้อายกองเนาะกับพเป็นยังเขาโคตรปบาดน,นี้โคตรแล,ลาา้วล่ะก็เฮต้าตออนาขึ้น หามน้ำขึ้นบ่หรือว่าอะไรอืมโอ้หดน้ำแล้วก็หดพักแล้วก็ทิได้ตักน้ำขึ้นเฮือนอีกเนาะตักน้ำใสเนาะโดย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 โอ้โทีเขาเนาะธรรมศาสตร์งามหลายพี่น้องเรากำลังหดพัก สบายดีล่ะไปไซนเนี่ยมาหดผักช่วยมู่บ่โอ้โหยากนะบ่เนี่อีลานี่ก็มาหดผักบ่มาหดผักบ่โดยนเดินเดินดินดต่อเลยบัดนี้โดยโดยโอ้ยลาสบายดีมาหดผักบ่อยล่ะโอ้เด็กหน่อยเนาะมาหดผักเนาะ โอเด็กน้อยในชนบทเนาะดุมันขยันเพียนพี่น้องแล้วก็มาพักโอ้สวนไผยสวนมันบ่อยละโอ้ไม่ยั้งอ่ะนะฮะมักทัว่ะต้นหมักทัว่ะโอ้มักทัวพี่น้องต้นหมักทัว่โอ้ดูดดด พัดทางนั้นก็บดโอ้มีแต่งามเนาะพักกนักกนเนาะโดยโดย